เอาละครับ ตอนนี้เรา
ใครเอ่ย
<laughs> เขียนเสร็จหมดแล้วนี่ลงชื่อแล้วก็ใส่ที่อยู่อยู่ ก็ให้ดูคนหนึ่งคุณแอม ขวัญเนตร เดี๋ยวได้รออ่านโปสการ์ดของพวกเราสองคนนะฮะ เป็นไงฮะ เช้านี้ดูสดใสนะครับน้องแอร์
สดใสมากเลยค่ะ
<laughs> ดูสดชื่นนะ
ใครเคยดูการ์ตูนมั่งเนี่ยที่มันมีไอเนี่ยแต่ได้แต่ได้พลังมาแล้ว
<laughs> แล้วก็โผล่ขึ้นมาได้ข่าวว่าเป็น PowerPuff ไม่ใช่เหรอ
อ๋อตืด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 
เป็นตัวอะไร
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลอ่ะ บับเบิ้ลนี่ตัวแสบนี่นะ
แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนเป็นบัตเตอร์คัพกับบลอสซัม
โอ้โห ได้ข่าวว่ารองเท้านี่ก็มีสีสันได้ว่าใกล้เคียง
ฮะ
ที่เล่าให้ฟังว่าแต่ละคนก็มีแก๊งแบบรองเท้าสีสีใช่ไหม
อ๋อ
นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ผมว่าตื่นมาเช้านี้เราพูดจาอะไรกันไม่เป็นประโยคเลยว่ะนะพูดเลอะเทอะมากเอาเป็นว่า ตอนนี้
เงียบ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 
เขียนใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราจะรีบออกไปหาอะไรรองท้องเบาๆก่อน
ใช่ นี่เต็มเลย
นะแล้ว ตอนนี้ก็เขียนเริ่มเสร็จแล้ว
อันนี้ของพรุ่งนี้
ครับผม
อันนี้ของวันนี้
เดี๋ยววันของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อมาเพิ่มอีก5 ใบใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราจะส่งอีก10
ใช่
ใบ
แต่ว่าเราไม่ได้เขียนแบบเลือกที่รักมักที่ชังนะคะเราก็เขียนให้ทุกคนแต่ไม่เหมือนกันสักใบ
ครับ ครับผมเพิ่งรู้ว่าการเขียนโปสการ์ดมันยากอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าบางทีเรา
ไม่รู้ว่าเราจะบ่นดีหรือว่าเราจะคุยกับเขาดี
ไม่รู้จะพรั่งพรูอะไรในใบเดียวไงนะก็อาจจะรออ่านแล้วกันว่าเราจะส่งอะไรไปหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามภารกิจของวันนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย